น้องขุนพลอันนี้แล้วแม่จะให้ดูอะไร <laughs> นี่ เดี๋ยวเอาใหม่ดูสิ เป็นเลขอะไรครับ
เลขสิบเอ็ด
โอ้เก่งมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามอยู่ที่ช่องน้องขุนพลคือพลเพเพลินและของแม่นะคะ ช่อง Squishy Home เราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ ฉลอง หกพัน subscribe นะคะ แล้วก็ฉลองวันเกิดน้องขุนพลครบรอบ ห้า ขวบด้วยนะขุนพล ในวันที่ เก้า กันยายนนี้นะคะ เป็นช่วงสำคัญเลยนะคะ คือครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะของเว็บไซต์ banggood ดอท คอม นะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ขายของออนไลน์ชื่อดังมากเลยนะคะ เขาครบรอบ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วเขาจะจัดมหกรรมช่วงลดราคาสินค้านะคะ ใน สาม วันนี้ก็คือวันที่ เจ็ด กันยายนถึงวันที่ เก้า กันยายนนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับวันเกิดน้องขุนพลเลยนะคะวันนี้แล้วจัดวันเกิดตรงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูว่า Banggood นะคะ
ออกตัวออกตัวออกตัว
จะส่งอของอะไรนะคะ มาให้แม่แล้วก็น้องขุนพลได้รีวิวกันนะคะ แล้วก็เราสองคนแม่ลูกจะมีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลอะไรในช่องทั้งสองช่องของเรานะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูคลิปฉลอง สิบเอ็ด ปีครบรอบ banggood ดอท คอม นะครับ